สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับ ผู้การบอยครับ สาขาพระประแดงนะครับ วันนี้ผู้การบอยจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาดูกับเจ้าตัวกระบะแคปยกสูงที่ขายดี แล้วก็มีชุดแต่งด้วยใช้เงินออกรถไม่เยอะด้วยนะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่ารุ่นอะไรนะครับ ด้านหลังนี่เลยครับ เช่นเดิมครับ รุ่นขายดี best seller ของเราก็จะเป็นเจ้าตัวรุ่น Cab XL Plus ยกสูงนั่นเองนะครับ ตัวนี้ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะ แรงบิดกำลังสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ หก สปีดนะครับ รุ่นนี้จะมีแต่เกียร์ธรรมดานะครับ แต่ได้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์บล็อก สองจุดศูนย์ ด้วย ภาษีไม่แพงด้วยนะครับ มาดูกันว่าได้ตกแต่งอะไรลูกค้าไปบ้างนะครับ คันนี้เน้นใช้เงินออกรถน้อยนะครับ ก็ชุดแต่งก็จะได้อีกประมาณหนึ่งนะอ่ะมาดูกันแต่งอะไรครับ อย่างแรกเลยที่เห็นก็คือในเรื่องของข้อไฟหน้านะครับ ตัวนี้เป็นข้อไฟหน้าแบบสีดำด้านแบบนี้ให้นะครับ สเปคเดิมๆของเจ้าตัว XL Plus ตัวนี้นะครับ ตัวไฟตัวนี้ครับจะเป็นแบบฮาโลเจนหมดเลยนะครับ แล้วก็จะแยกในเรื่องของไฟเลี้ยว เห็นไหมจะแยกออกไป ถ้าเป็นรุ่นท็อปนะครับจะไม่มีแยกแบบนี้นะ ตัวนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นแยกแบบนี้นะครับ เป็นไฟฮาโลเจนนะครับ พร้อมกับไฟหรี่นะครับที่ยังเป็นสีขาวอยู่แบบนี้ให้นะครับ ก็คือครอบไฟหน้าให้อย่างเดียวนั่นแหละนะครับ มาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ในเรื่องของกระจังหน้านะครับ ที่เป็นกระจังหน้าแต่ก่อนนะครับ รุ่นอ่าก่อนที่ก่อนเปลี่ยนนะก็จะเป็นโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับ อันนี้พอเราเปลี่ยนนะครับก็เป็นตัวฟอนต์หนังสือ F O R D ตัวนี้นะครับ ฟอนต์ตัวนี้ก็สามารถเลือกสีได้เช่นเดิมนะครับ อันนี้ก็ให้เข้ากับตัวรถนะก็ดำตัดขอบขาวแบบนี้ พร้อมกับไฟสีขาวไฟสิวด้านบนตัวนี้ สาม จุดเช่นเดิมนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานแน่นอนนะครับ ทุกรุ่นต้องมีแต่ถ้ารุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็จะมีตะขอลากจูงที่มีอยู่ข้างเดียวนะครับ ถ้าหันอย่างนี้ก็คือข้างซ้ายนะ ถ้าหันหน้าเข้ารถก็คือข้างขวานะครับ ก็มีให้แน่นอน หนึ่ง จุดนะครับ เพื่อในเรื่องของการลากจูงนั่นเองนะครับ ตัวนี้ไปไวๆเลยเพราะว่าตัวนี้มาดูในเรื่องของชุดแต่งแล้วก็โปรใช้เงินออกรถน้อยนะ ด้านบนนะครับก็เป็นในเรื่องของสกู๊ปทรงฟิตหรือสกู๊ปแรดนะครับหรือแล้วแต่ลูกค้าจะเรียกเลย อันนี้ก็เป็นทำเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถก็คือดำตัดขาวแบบนี้นะครับ สัตว์เช่นเดิมก็สามารถเลือกได้นะครับ จะเอาตัวหนังสือสัตว์เป็นสีอะไรก็ได้นะ แล้วก็สัตว์ก็สามารถเลือกได้ด้วย อันนี้เอาเป็นแรดนะแรดขาว หรือว่าจะเอาเป็นม้าก็ได้ จะเป็นกระทิงก็ได้ ลูกค้า request มาเดี๋ยวบอยจัดให้นะครับมาดูสเปคเดิมๆบ้างนะครับ ก็จะเป็นคิ้วล้อจากโรงงานอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมีให้ช่วงล่างด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นปีกนกอิสระ สอง ชั้น พร้อมกับคอยสปริงคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงด้วยนะครับ ส่วนแม็กยางเดิมๆนะครับ ก็จะเป็นแม็กขอบ สิบหก แบบนี้นะครับ ก็สวยๆหล่อๆเลยนะครับ พร้อมกับดิสเบรกคู่หน้าให้แบบนี้นะครับ ในเรื่องของสเปคยางก็เป็น สองห้าห้า นะครับ เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ เดิมๆลืมนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนล้อบ่อยนะครับผมอ่ะต่อมาเป็นในเรื่องของตัวสัญลักษณ์โลโก้ที่มีคำว่าเทอร์โบนะครับ ก็เป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับ เป็นเทอร์โบแบบ วี จี แปรผันนะครับ ก็มีข้อดีในเรื่องของการเหยียบและติดเท้านั่นเองนะครับ รอบมาไวนะครับ และม้ามาไวนั่นเองนะครับ เป็น วี จี Turbo นะ ก็เป็นสี โครเมียมแบบนี้นะครับ สัญลักษณ์นะเป็นเทอร์โบนะ พร้อมกับนะครับไฟเลี้ยวที่ติดมากับกระจกนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ กระจกสองข้างก็เป็นบานใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะ เป็นเลนส์บานใหญ่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของลายสติกเกอร์มีให้เลือกกว่า สี่สิบ ลาย ลูกค้าจะเลือกมาเองให้บอยออกแบบหรือตัดก็ได้นะครับ เรามีทีมงานแปะมีตัดแบบอย่างมืออาชีพแน่นอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเห็นไหมเบ้ากันรอยนะครับ ก็แน่นอนปกป้องกันเป็นรอยเวลาเราล้วงเปิดนั่นเองนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของคิ้วกันสาดให้ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ ให้ทั้งคู่หน้าแล้วก็แคปเลยนะครับ แล้วก็ราวหลังคาติดให้เพื่อความสปอร์ตและสวยงามนะ อันนี้ไม่ได้เจาะกับตัวรถนะ แปะด้วยกาว สาม เอ็ม แล้วเก็บงานด้วยซิลิโคนนั่นเองนะครับ ฟิล์มก็เป็นฟิล์มของบอยนี่เป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะครับ ก็สามารถเลือกความเข้มของเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ไม่ว่าจะเป็น สี่สิบ หกสิบ หรือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ฟิล์มไม่ต้องเพิ่มเงินนั่นเองครับ ถัดมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีในเรื่องของข้อฝาถังให้ที่เป็นแบบดำด้าน มีครอบหน้าครอบถังเดี๋ยวมีครอบท้ายต่อนะครับ เชื้อเพลิงก็เติมเป็น บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ นะครับ เป็นดีเซลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ความจุของถังอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ลิตรนะครับ ช่วงล่างด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นโช้คไขว้เหมือนเดิม แต่ปี สองพันยี่สิบสอง เราก็ออกมานอกแคสซีนะครับ เพื่อในเรื่องของการทรงตัวแล้วก็รับน้ำหนักได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ ไล่มาเลยนะครับ รุ่นนี้ยังไม่มีกระบะเหยียบขึ้นข้างนะ ตัวนี้จะไม่มีนะครับอ่ะมาต่อกันที่ครอบฝาอ่าครอบไฟท้ายนะ มีหน้าแล้วก็มีท้ายแล้วก็มีครอบนี่นะ ตัวนี้ก็เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันนะครับ ไฟตัวนี้นะครับก็ดีไซน์ใหม่นะครับ แต่ยังใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นแยกแบบนี้ให้แบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟถอยจะอยู่ในช่องเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นหลอดไฮโดรเจนแบบนี้ ก็มีความทนทานเปลี่ยนง่ายนั่นแหละนะครับ ถ้าเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับสำหรับใช้งานก็เหมาะเลยนะครับ พร้อมกับสติกเกอร์ที่สาดมาถึงด้านหลังนะครับ แล้วก็แปะคำว่า Ranger นะครับ ให้เป็นแบบนี้ด้วยเห็นไหมนะครับเพื่อเพิ่มความโดดเด่นนะครับ เพราะว่าถ้าไม่แปะมันก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ แต่ปั๊มลงไปนะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้นูนๆนิดนึงแนะนำเป็นตัวตัวอะคริลิกนั่นเองนะครับ รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะครับจากโรงงานจะไม่มีกันชนท้ายนะ ลูกค้าต้องใส่เพิ่มนะครับ หรือว่าอยากให้บอยใส่ก็แจ้งบอยมาได้นะครับ มาดูอีกอย่างหนึ่งอุปกรณ์มาตรฐานนะครับของเจ้าตัว Ford ทุกรุ่นนะครับ ก็จะมีในเรื่องของช่องเสียบปากกาชิ้นงานแบบนี้นะครับ สายช่างนะครับ สายผู้รับเหมาก็น่าจะชอบนะครับ จะมีตัวจับปากกาชิ้นงานนะครับ เราสามารถทำงานบนนี้ได้เลยนะครับ จะมีเรื่องของสเกลแบบนี้บอกด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ให้พามาดูวันนี้พามาดูคลิปสั้นๆนะครับกับเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ คันนี้นะครับไปบอกโปรเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้บอยจัดโปรนะ รีบมานะครับ ก็อยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ แต่งแบบนี้นะครับ ใช้เงินออกรถน้อยด้วยแค่ก็ได้แบบนี้ไปเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจที่เอาไปใช้งานนะครับ หรือเอาไปประกอบธุรกิจนะครับ ก็แนะนำเลยรุ่นนี้ขายดีมากๆนะครับ เดี๋ยวบอยจะแปะ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ เบอร์โทรไว้ให้นะครับ หรือจะเข้ามาดูตัวรถจริงมาหาบอยที่ได้ที่สาขาพระประแดงนะฟอร์ดพระประแดงนะครับ ผู้การบอยขายเองด้วยนะ รับรองให้จัดหนักจัดเต็มจุกๆกันไปเลย คลิปหน้า เจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ